ในคลิปนี้นะคะเล็กจะมาบอกวิธีการเบลอค่ะ เบลอภาพหรือว่าวัตถุที่เราไม่ต้องการให้ เห็นชัดเจนนะคะเล็กได้เบลอไว้แล้ว บางส่วน
ต้องใส่แบบนี้
ทีนี้อเล็กเลือก ตัวเมนูนี้มาจากไหน
ลุย
เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้นะอเล็กอยากสมมุติว่าเล็กต้องการเบลอภาพนี้นะคะ
โอ้โห
เราก็
ราดทั้งกระปุกเลยไหม
เลือก footage เมื่อเราเลือก
ไม่ก็เยอะไป
footage หรือว่าช่วงจังหวะที่เราต้องการเบลอได้แล้วเนี่ย
นี่นะคะ
เรากดที่ layer ค่ะ กดที่ layer นะ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ Effect
อร่อย
นะ เราจะเห็นนะคะ เขาจะไปเปิดหน้าต่างของ Effect ขึ้นมา
ป้าจะกิน
ซึ่งถ้าใครไม่มี Effect ตัวนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปที่ร้านค้าได้นะคะ ร้านค้าด้านบน
ด้วยความหิวโหย
ที่เป็นรูปร้านค้านะคะ แต่ตรงนี้อเล็กโหลดมาแล้วเนาะ เราก็มาเลือกตรง Effect พื้นฐานค่ะ
อันนี้มาแล้วนี่คือบะหมี่
กดเข้าไป เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าการเบลอภาพกับโมเสส
แห้งเป็ด
เราจะเลือกเบลอแบบไหน เลือกแบบโมเสสก็ได้นะคะ ในที่นี้เดี๋ยวอเล็กเลือกตัวโมเสสให้ดูก่อน ก็กดเข้าไปค่ะ ปึ๊บ เห็นไหม สังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะมี layer ที่เป็นโมเสสขึ้นมานะคะ แล้วดูที่ เฟรมของเราเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเราก็ยังสามารถที่จะขยับ เห็นไหมคะ ตามรูปร่าง ได้แบบอิสระนะคะ เราต้องการจะเบลอในช่วงไหน สมมุติว่าเราต้องการจะเบลอ
อันนี้คือเอาอันนี้ราดอันนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้ นะคะช่วงจาน เอาประมาณขนาดนี้
จะหวานหวานอร่อย
นะ เราก็กดถูกไปก่อนค่ะ กดถูก
เราก็เอานี่นะ
คราวนี้มันก็ยังชัดเจนอยู่ใช่ไหม
อันนี้เลย
เราก็มาเลือกตรงตั้งค่าค่ะ
ขึ้นมา
แต่ก่อนอื่นนะ เราต้อง เลือกตัว
ราดลงไป
ฟังก์ชันที่เราต้องการใช้เนี่ยให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาก่อนนะคะ กดให้เป็นถ้ากรอบสีเหลืองหายไปเนี่ยกดลงไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้คือเอาอันนี้ราดอันนี้ใช่ไหม
ก็จะเป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมา
หวาน
พอเป็นกรอบสีเหลืองนั่นหมายความว่าเราต้องการจะทำงานกับณตรง ตัว layer นั้นๆนะคะ
เราก็เอานี่นะคะ
คราวนี้พอเล็กเลือกตรงกรอบสีเหลืองเสร็จแล้วเนี่ยเล็กก็จะไปเลือกตรงตั้งค่าค่ะ
นี่เลย ขึ้นมา
เลือกตรงตั้งค่านะ
แล้วก็ราด
เห็นไหมว่าจะมี
ลงไป
สไลด์ให้เราเลือกนะ ตอนนี้เล็กเบลอไว้ที่ระดับ 5 นะคะเราสามารถกดนะคะ
ไปอันนี้คือน้ำอะไร
แล้วก็เลื่อนมาได้เห็นไหม สังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะ
น้ำต้ม
ความคมชัดหรือว่าการเบลอเนี่ย
พะโล้เป็ด
มันจะ
ย่างนี่แหละอ๋อน้ำเป็ดย่าง
เข้มขึ้นตามที่เราเลือกนะคะ อันนี้เราก็เลือกถึงระดับ 20
ป้าจะกินใหญ่เลย
อ่ะ คราวนี้พอเราเลือกได้แล้วนะ สมมติอันนี้เล็กเอาเป็นระดับ 20 เลยนะ กดถูกไป นะ คราวนี้เราลองมาเล่นดู
กินด้วยกันจ้ะ
เห็นไหมคะ ก็จะเบลอขึ้นมาแบบนี้ นะ
กวางตุ้ง
คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราจำไม่ได้ว่า ช่วงจังหวะไหนที่เราต้องการจะเบลอเนี่ย เราก็ยังมีอีก
ก็ดูนะ
ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะ bookmark ได้นะคะ เห็นตัวเส้นที่เป็นแถบสีแดงไหมคะ ตัวนี้นะ เรากดค้างเข้าไปค่ะ เห็นไหมเขาจะเพิ่มขึ้นตอนเนี้ย ที่เขาโชว์ขึ้นมาหลายตัวเนี่ย เพราะว่าเล็กได้ bookmark เนี่ยพวกนี้เล็กได้ bookmark ด้านนี้ไว้ก่อนแล้ว เห็นไหมคะที่เป็นสีม่วงๆขึ้นมานั่นคือเล็ก bookmark ไว้แต่เล็กจะมาทำให้ดูว่าการใช้ bookmark ทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งได้แม่นยำขึ้น
แล้วก็มากินกันเลยจ้ะตอนนี้เรามีได้ตะเกียบมาหนึ่งกุ้งนะเราก็จะกินแล้ว
เวลาที่เราอาจจะ ลืมไปว่าตำแหน่งไหนแน่นอนเราต้องการใช้ตำแหน่งที่แน่นอนนะคะอย่างสมมติตรงนี้เราต้องการใช้ตำแหน่งนี้นะ
เปิ้ลจะเบิ้ลเบิ้ล
ให้มันแน่นอน
โซโล่ก่อนเลย
แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เพิ่ม bookmark
โอ้โหเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกลมอย่างแรงลมแรงลมแรง
เห็นไหมคะจะเป็นสีม่วงแล้ว ทีนี้เอาถึงแค่ตำแหน่งนี้ สมมุติว่า
อร่อย
ตรงเนี้ยอเล็กลบไปก่อนก็ได้อ่ะลบ ทีนี้อเล็กต้องการจะเพิ่มตำแหน่งนี้ใช่ไหมอเล็กก็เพิ่ม bookmark ตรงนี้ไปละ เอาถึงแค่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เพิ่ม bookmark ไปอีก เห็นไหมจะเห็นสีม่วงขึ้นมา เวลาที่เราสไลด์ออกไปจากตรงนี้เรา
นี่มาแล้ว
จะไม่เห็นนะคะ พอเรากดเข้ามาจนถึงที่เรา bookmark ไว้เนี่ย เราก็จะเห็นตำแหน่งที่ bookmark ไว้เราก็ไปเลือกมาได้ค่ะ
นี่ต้องใส่ นี่
เลือกให้ดูอีกทีนะเอฟเฟก
ลุย
แล้วก็ไปเอฟเฟกพื้นฐาน เลือกตัวโมเสสเห็นไหมคะ
โอ้โห
กดถูก
ราดทั้งกระปุกเลยไหม อันนั้นก็เยอะไป
แล้วเราก็มาตั้งค่านะคะ ต้องเป็นกรอบสีเหลืองด้วยนะ เราตั้งค่าไป
นี่นะคะ อ้าว
อึ๊บ เอาให้ 20 เหมือนเดิมเมื่อกี้
กินด้วยกัน
คราวนี้เราจะต้องการแค่ตรงเนี้ย เบอร์ตรงเนี้ยนะคะไม่ให้เห็น
อร่อย
กดถูก
เดี๋ยวป้าดีๆกิน
นะ play กด play นะ เขาก็จะเล่นให้ ก็จะ bookmark ไป
ด้วยความหิวโหย
ตามที่เรานั่นไว้ พอจบช่วงที่เราเบลอนะคะ ก็จะเข้าเป็นภาพปกตินั่นเองคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะลบนะคะ
อันนี้มาแล้วนี่คือบะหมี่
ก็ลบตรงนี้ไปได้
แห้งเป็ด
กดแล้วก็ลบได้นะคะ กดไปแล้วเราก็เลือกที่ถังขยะลบไปเลยนะ อ่ะ โอเค คราวนี้มาดูนะคะ ตรงเนี้ยที่อเล็ก bookmark ไว้ แล้วก็ทำการเบลอภาพไว้
อ๋อวันนี้ไม่ได้สั่ง
เห็นไหม
ให้ใส่เกี๊ยวมาด้วย
ปึ๊บเหมือนกันค่ะ เราต้องการจะเบลอภาพด้านหลังนะ
ทันนะ
ตรงเนี้ย เราก็ bookmark ไว้ เหมือนเมื่อกี้ที่บอกนะคะ bookmark ไว้ จะเบลอถึงตรงไหนนะคะ เราก็
อันนี้คือเอาอันนี้ราดอันนี้ใช่ไหม
bookmark ไว้เหมือนเดิมนะคะ
มันจะหวานหวานอร่อย
เสร็จแล้วกด
เราก็เอานี่นะคะ
แล้วก็เพิ่ม bookmark เห็นไหมคะ เราต้องการแค่นี้
อันนี้เลย
คราวนี้ต้องการให้เด่นชัดขึ้นอันนี้อะไรก็ใส่เป็นไอคอนลูกศรไปด้วย
แล้วก็
แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะ
ราดลงไป
แต่นี้อธิบายให้ดูนะคะ ก็เลยใส่ไอคอนลูกศรให้ลบไป สมมติว่าเราต้องการอธิบายนะ
อันนี้คือเอาอันนี้ราดอันนี้ใช่ไหม
มาถึงตรงนี้นะนี่ตรงนี้ช่วงนี้
จะหวานหวานอร่อย
ใส่ bookmark นะ แล้วต้องการเน้นอะไรก็จะใส่ตัวลูกศร
เราก็
มาเลือกตรง layer แล้วก็เลือกที่สติกเกอร์นะคะ
อันนี้เลย
เหมือนเดิมค่ะทุกอย่างนะคะที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยถ้าไม่มีนะคะ
ก็
เราสามารถกดไปที่ร้านค้าได้นะคะ
ราดลงไป
แต่ตรงเนี้ยเลือก ไอคอนลูกศรอันนี้คือดาวน์โหลดมาแล้วนะวิธีดาวน์โหลดเนี่ยอเล็กเคยทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ
ราดลงไป อันนี้คือน้ำอะไร
แต่ว่าถ้าใครต้องการให้ทำใหม่
พะโล้เป็ด
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอเล็กจะมาทำให้ดูนะคะ
ไม่ใช่พะโล้ น้ำเป็ดย่างนี่แหละอ๋อน้ำเป็ดย่าง
ทีนี้อเล็กก็จะเลือกตัวนี้ปุ๊บเข้ามา เห็นไหม
นี่ปลาเฮดดี้กินใหญ่เลย
เนี่ยไอคอนเข้ามาละ คือเน้นอะเราก็สามารถที่จะหมุนได้หรือว่าย่อขยายย่อขยายได้เหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างอยู่หลักการเดียวกันหมดทำได้หมดนะคะ อันนี้อเล็กก็ต้องการให้มันชี้ตรงนี้นะ
กินด้วยกันจ้ะ
คราวนี้เรามาดูด้านหลัง เห็นไหมมันเป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมานะคะ ตรงกรอบสีเหลืองเนี่ยเรายังสามารถให้เขาขยายไปแสดงได้ยาวขนาดไหนก็ได้ เห็นไหม เอาสั้นประมาณขนาดนี้ปึ๊บ
ให้ดูนะ เตี๋ยวส้มตำไก่ย่างไม่มืออื่นแล้ว
ทีนี้มาดู
น้ำซุปอร่อย
เห็นไหมคะ ก็จบตรงที่เราเลือกไว้นั่นเองนะ ตัวลูกศรดึงให้มันจบพร้อมกันก็ได้ หรือว่าจะให้เขาสั้นกว่ายาวกว่ากันก็ได้ หรือจะมาใส่เป็นเอฟเฟกต์ เนี่ยเอฟเฟกต์ตอนเข้าก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ย เลือกเข้าไป เห็นไหมพวกนี้เป็นเอฟเฟกต์ทั้งนั้น ค่ะให้ขึ้นมาแบบนี้ได้นี่ก็คือความเร็วนะต้องการ
แล้วก็มากินกันเลยจ้ะตอนนี้เรามีได้ตะเกียบมาหนึ่งคู่นะเราก็จะกินแล้ว
ให้เอฟเฟกต์แสดงเร็วหรือว่า ช้านะคะ หรือว่าเลื่อนมาจากทางไหนเห็นไหม
นี่ปาเทดี้โซโล่ก่อนเลย
ทีนี้มันก็เราก็ทำได้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่เอฟเฟกต์เขาก็จะแสดงขึ้นมาแบบธรรมดานั่นเอง
โอ้โหเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกลมแรงลมแรงลมแรงจ้ะ
นะคะ คราวนี้ มาดูนะคะ ถ้า เราต้องการจะเน้นนะคะ เน้นตรงนี้นะอันนี้อเล็กตัดมาแล้วนะคะ เราต้องการจะเน้นแล้วก็ใส่ เน้นช่วงนี้เป็นพิเศษนะ เราก็ใส่ bookmark เข้าไป อย่างที่บอกนะ กดค้างก็ใส่ bookmark แล้วก็ เน้นถึงตรงช่วงไหนนะคะ เราก็ใส่ bookmark ตอนต้นแล้วก็ตอนจบลงไปนะ อันนี้จะเห็นว่าอเล็กตัดเป็นช่วงนะ แล้วก็มี bookmark ด้านหน้าและด้านหลัง เพราะว่าต้องการให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เน้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมคะเน้นใกล้เข้ามานะ โอเคไหมคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ทำยังไงอเล็กใช้วิธีการซูมนะ การซูม มันจะมีฟังก์ชันซูมและ pan ถ้าใน layer ที่เป็น media หลักนะคะ เราจะสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ นะ กดปุ๊บเข้าไป คุณจะมองเห็นด้านบนนะ ที่เป็นรูปจอซ้อนกัน เนี่ย เห็นไหม แล้วกดเข้าไปเนี่ย จะมีคำว่า pan และซูมขึ้นมา บอกนะว่าคลิปนี้ หลายเทคนิคนะคะ ตรงนี้คือเราต้องการให้หัวกับท้ายนะเท่ากันนะ แล้วก็เราก็สามารถขยายได้ เห็นไหม คุณสังเกตนะ เวลาเราขยายด้านหลังของ pan และซูมเนี่ย ก็จะขยับไปตามมือของเรา ใช้ในการเน้นนะ ตรงนี้ต้องการเน้นให้เห็นชัดๆขึ้น นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาปึ๊บ ประมาณขนาดนี้ ทั้งหัวและท้ายนะคะ ของคลิปเฉพาะ footage นี้เฉพาะคลิปสั้นๆตัวนี้นะ ที่อเล็กตัดออกมา
ที่กิน
จะแสดงรูปแบบแบบนี้นะคะ
ด้วยความหิวโหย ข้าวเช้า
เห็นไหมคะ มันจะ ซูมใกล้เข้ามาแล้วก็กลับเข้าไปเป็นปกติเหมือนเดิม นี่ก็มาอีกช็อตหนึ่งนะ เราก็ต้องการจะเบลอเหมือนกันค่ะ
กินบะหมี่ด้วย บะหมี่เกี๊ยวมีป่ะ
เห็นไหมช็อตนี้นะ
เกี๊ยวก็มี มะนาว
อ๋อวันนี้ไม่ได้สั่งให้ใส่เกี๊ยวมาด้วย
ไม่ต้องละ
สังเกตเห็นด้านข้างไหมคะว่าเล็กมีทั้งเบลอแล้วก็มีทั้งเส้นขอบขึ้นมา อันนี้ทำยังไง เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะเล็กก็ เลือกเข้าไปตรง layer นะคะ แล้วก็ไปเลือกเอฟเฟกต์เหมือนกัน แต่ตอนนี้เล็กก็จะเลือกเป็นเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่ง คือเอฟเฟกต์พื้นฐาน แต่จะมาเลือกเป็นการเบลอภาพนะคะ อันนี้เล็กเลือกไว้แล้วนะ เบลอภาพ เพื่อให้เห็นภาพนะ สมมติว่าเล็กต้องการเบลอภาพตัวนี้นะ ก่อนที่จะถึงนี้นะ อันนี้ไม่ต้อง bookmark ก็ได้นะคะ แล้วก็ layer แล้วก็เอฟเฟกต์ เลื่อนลงไปข้างล่าง ส่วนใหญ่ เมนูนี้จะอยู่ด้านล่างสุดนะ เอฟเฟกต์พื้นฐาน ตอนนั้นเราเลือกเป็นโมเสสไปแล้วใช่ไหมทีนี้เล็กจะเลือกเป็นการเบลอภาพ กดเข้าไป เห็นไหมคะ นะ เป็นกรอบสีแดง ตอนนี้ยังเป็นกรอบสีแดงอยู่ ยังไม่มีคำสั่ง การตั้งค่าขึ้นมานะคะ กดถูก เห็นไหม แต่ยังเป็นกรอบสีเหลืองอยู่นะ หมายความว่าเรายังเลือกตัวนี้อยู่ แล้วก็ต้องการเบลอ สมมติว่าเบลอ ตรงนี้ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ ปิดไปเลย ไม่ต้องเห็นเลยก็ได้ หรือว่าเอาบางๆ บางๆ ประมาณขนาดนี้ก็ได้นะคะ แล้วกดถูกไป เนี่ย อะไรก็เลือกเบลอได้
กินบะหมี่ด้วยบะหมี่เกี๊ยวมีป่ะ เกี๊ยวก็มี มะนาว
อ๋อวันนี้ไม่ได้สั่งให้ใส่เกี๊ยวมาด้วย
ไม่ต้องละเอาบะหมี่เกี๊ยวเป็ดพะโล้อันนี้
ไม่ทันละ
จะเห็นนะคะว่าตัวนี้อเล็กใช้วิธีการ
ราดอันนี้อร่อย
เบลอด้วยอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่โมเสสเนาะ คราวนี้จะลบตัวนี้ไปก่อนนะคะ เนี่ยเราก็ ขยับไปได้ทุกที่ ปึ๊บ ลบไปนะคะ เราต้องการที่จะเบลอด้านข้างนะคะ เล็กก็เบลอไว้แล้ว แล้วคราวนี้เน้นนะคะว่าเล็กเบลอตรงนี้นะ เล็กก็จะใช้วิธีการตีกรอบ ทีนี้เราไม่ได้ใช้ตัว ไอคอนที่เป็นลูกศรนะคะ เล็กจะใช้วิธีการตีกรอบไปให้เห็นนะ เลือกตรง layer เหมือนกันค่ะ แล้วไปเลือกตรงวาดเขียนนะด้านล่าง ปึ๊บ เห็นไหม ตอนนี้มันจะมีตัวเส้นขึ้นมาซ้อนกัน เพราะอันเดิมมันยังไม่ได้ลบนะคะ จะสังเกตเห็นนะว่าเป็นขอบสีแดงอยู่นะ คือ layer ที่เราต้องการทำงานด้วยนั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนสีได้นะคะ เนี่ย ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าสมมุติว่าเล็กจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า สังเกตเห็นนะ เป็นสีฟ้าด้านล่างกดไป คราวนี้ต้องการที่จะ เป็นกรอบ สี่เหลี่ยมเป็นกรอบเหลี่ยมคือ เป็นกรอบนะคะ โปร่งเหมือนอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเล็กต้องการจะเปลี่ยนให้มันทึบ เล็กก็จะ กดเลือกตัวทึบ หรือจะเปลี่ยนเป็นวงกลมก็ได้เหมือนกัน คราวนี้เราลองมาดูนะ วงกลมจะเป็นยังไง มาดูด้านล่างค่ะ อันนั้นก็เป็นยางลบนะ เนี่ยต้องการให้วงใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมกดเข้าไปนี่เราไม่ชอบเราก็ลบไป ปุ๊บ จะลบ ทีเดียวหรือว่าลบทีละวงก็ได้ในกรณีที่เรา เลือกมา วาดลงไปหลายชิ้นงานนะคะแล้วก็ลบไปได้ค่ะ นะ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะลบ bookmark นะคะเราก็สามารถทำได้ค่ะกดไปที่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะกดค้างไว้เสร็จแล้วล้าง bookmark ทั้งหมด แต่ถ้าเราต้องการจะลบทีละตัวเนี่ยเราก็ติ๊กไปนะคะติ๊กแล้วก็เลือกลบทีละตัวได้แต่ตอนนี้อะไรต้องการจะล้าง bookmark ทั้งหมดทีเดียวไม่ต้องการลบทีละตัวนะคะก็เลือกด้านบนค่ะล้าง bookmark ทั้งหมด สังเกตดูไหมคะ bookmark หายไปหมดแล้ว โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะ ที่เอามาฝาก